ไปดู
เข้ามาทางนี้เนี่ยตรงข้ามกับสวนเลย
ทางเข้าไปดูก็จะมีธงปักให้ดู
เออเออ
อันนี้นะจะไปดูแมงกะพรุนหลากสี
ไปแมงกะพรุน
เส้นนี้นะนี่ประมาณนี้ค่ะ
เออ
คนอยู่นี่ค่ะแนะนำให้ดูแมงกะพรุน ไปดูแมงกะพรุนหลากสีนะคะ ท้องฟ้าโปร่งใสคงไม่พลาด นี่ป้ายบอก แมงกะพรุนหลากสีบ้านคลอง
ของกวาง
กวาง คลองกวาง เส้นทางไป
เรา ของกวาง
อยู่ใกล้บ้านน้องเรกเลย นี่เรายูเทิร์นกลับจากบ้านนะคะถ้าวิ่งตรงไปด้านหลังเราก็คือประเทศกัมพูชา
ไปคลองใหญ่
ไปคลองใหญ่ เมื่อวานเราก็ไปช้อปปิ้งคลองใหญ่กัน
ถึงแล้ว 200 ตรงนี้ของใครวะ
เขาบอกว่าทางเข้ามีหลายทางอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้
จุดชมวิว
จุดลงเรือ
อันนี้ของทิศแหม่มมั้ง
ชมแมงกะพรุนหลากสีเยอะที่สุด
เยอะสุด เยอะที่สุดลองลง
เอาจริงๆจริงๆแล้วเขาบอกว่า ไปที่เดียวกันค่ะแต่ว่าเข้าหลายจุด
เออ เออ
เข้าหลายทางก็แต่ละเจ้า
แล้วแต่ว่าเราจะไปลงเรือใคร
อันนี้เขาบอกว่ามาลงเรือบ้านใครนะ
บ้านทิศแหม่มมั้ง
ทิศเหมือน แล้วพี่โตเขาแนะนำให้ไปบ้านใคร
ไอ้นั้นผู้ใหญ่แอด
ผู้ใหญ่แอดแสดงว่าไม่เชื่อพี่เนี่ยมาเนี่ย
ผู้ใหญ่แอดตรงนี้ก็มีธนาคารปู
โอ้มีรถจอดเยอะ มีรถจอดเยอะเนี่ย
เฮ้ยมีเสื้อชูชีพเต็มเลย อันนี้ของอบต
เราจะไปดูแมงกะพรุน
เนี่ย ของอบต
อันนี้เส้นทางที่เราเข้ามา เราเห็นรถจอดแสดงว่ามีคนมานะเนี่ย
ใช่
สอบถามคุณแม่ที่นั่งตรงนี้
เอ้ยป้าโตเขาไม่ยอมมา
จะไปชม
มีแมงกะพรุนเปล่าวะเนี่ย
เอ๊ะ
ฮะ
มีพอมีนะเดี๋ยวไปเรียกเขาให้จ้ะ
แล้วนี่ตรงนี้เรือใครอ่ะ เรือทิศแหม่มเหรอ เรือทิศแหม่มเหรอตรงเนี้ย ตรงนี้เรือใครอ่ะ
อันนี้มาถามชาวบ้านก็จะไปดู
แล้วผู้ใหญ่แอดอ่ะ ต้องไปอีกท่าหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าเจ๊โตอ่ะเจ๊โตบอกว่าให้ไปตรงผู้ใหญ่แอดก็ได้แต่บอกว่าตรงเนี้ยทิศแหม่มว่างั้นก็เลยว่าเออลงมาดูดิ
เพราะว่าป้ายบอกเยอะสุด นี่คลองนั่งตรงนี้เลยเนี่ยเรือ
มันวางอวนใช่ไหม ก็โทรมาเมื่อวานเจ๊โตโทรมาหายายสาวสาวก็บอกว่าทิศแหม่มไปทะเลยังไม่กลับเลยเดี๋ยวโทรบอกมันก็เงียบไปเลย
ฉันบอกเมื่อวานฝนตก แมงกะพรุนมันจะไม่ขึ้น
ไม่ใช่เมื่อวานฟ้ามันสว่างแล้วแหละแต่ว่ามันวันก่อนนี้ฝนมันตกอยู่ไง
อ๋อ
พอมาเมื่อวานนี้น้ำมันก็ยังขุ่นอ่ะ
เขาบอกว่าฝนตก เมื่อวันซืนพอมาอีกวันหนึ่งก็น้ำยังไม่ใสเนาะ
มีเปล่าไม่รู้เรือถ้าไม่มีจะได้ไปท่าผู้ใหญ่แอดงั้นอ่ะ
ถ้าน้ำขุ่นน่ะมันจะอยู่ข้างล่างมันจะไม่ลอยขึ้น ตอนนี้เขากำลังหารถ
โอเคโอเค เนี่ยไอ้ชูชีพมีเยอะแยะเลยเนี่ย
โอเค
แล้วรถใครเยอะแยะเนาะ
ออกจากท่าเรือ เพื่อจะไปดูแมงกะพรุน
รีวิวไปเลยครับ
มีคนหล่อพาลงค่ะ เดี๋ยวดูหน้าตัวเองหน่อย เรือกำลังถอยไปเรื่อยๆนะคะ
จับอยู่ตั้งนานไม่ไปสักที
ตอนนี้กำลังสวนทางกันค่ะ เรือค่อนข้างจะใหญ่นะ สองลำก็เต็ม
แล้วที่แหม่มได้ปลาเยอะป่ะไม่รู้ว่าออกไปถึงกลับกี่โมง ไอ้แหม่มอะ
คุณแม่มา เข้ามาครับเขาไปกู้หลบปูครับ
อ๋อ เมื่อวานนี้โทรเจ๊โตโทรหามันบอกว่าไอ้ สาวมันบอกว่ามี
ท้องฟ้าสวย เขาบอกมาดูแมงกะพรุนต้องท้องฟ้าโปร่งอย่างน้อย2 วัน เราโปร่งวันเดียวเมื่อวาน เราก็เลยไม่กล้ามา เพราะว่าฝนตกก่อนหน้าวันหนึ่ง ถ้าน้ำขุ่นเขาจะไม่ขึ้นข้างบนค่ะ เขาจะอยู่พื้นข้างล่าง แล้ว ออกเดินทางแล้วนะคะ จะไปชมแมงกะพรุนหลากสีที่จังหวัดตราดค่ะ ว้าวมองเห็นทะเลแล้วค่ะ ท้องฟ้าสวยค่ะ ว้าวมองเห็นทะเลแล้ว ท้องชายหาดเนาะ มีเรือประมงด้วย มีเรือชาวบ้านด้วย เราจะออกสู่กลางทะเลแล้วนะคะเรือกระโดด เรือกระโดดเลยค่ะ โอ้คือ ไม่น้ำเขียว
เดี๋ยว
เพราะบางทีถ้าเกิดมันเยอะที่มันมาก็จะอยู่ริมฝั่ง แต่ตอนนี้เราออกมาไกลหน่อย ชายหาดรู้สึกจะเงียบๆนะด้านนี้ มีบ้านพักตากอากาศด้วยอ่ะ แต่ดูสงบมากเลย บ้านพักตากอากาศ ด้านซ้ายมือเป็นหาดนกแก้วนะคะ มีรีสอร์ทด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าเงียบ บรรยากาศทางที่จะไปชม แมงกะพรุนหลากสีนะคะ จะเลียบชายฝั่งไปเรื่อยๆ จากหาดนกแก้ว ด้านภูเขาฝั่งโน้นจะเป็นถนนค่ะที่วิ่งไปคลองใหญ่ มุ่งสู่ประเทศกัมพูชาเลยค่ะ วันนี้คนค่อนข้างน้อย เพราะว่าเป็นวันแรกที่ว่าจะเห็นแมงกะพรุน แมงกะพรุนมันจะ ออกมาเยอะช่วงท้องฟ้าโปร่งใส ถ้าวันไหนฝนตกวันรุ่งขึ้นเราก็ยังไม่เห็นเพราะว่าน้ำขุ่น เพราะว่าก่อนที่เราจะมาเราจะโทรเช็คกับคนพื้นที่ คนพื้นที่บอกว่ายังไม่มีน้ำมันขุ่นอยู่ต้องรอให้ ท้องฟ้าโปร่งใสรอสักวันสองวัน ถ้าพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกอีกพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่าวันนี้ คนด้วยค่ะ น่าอยู่จัง
บ้านใครอ่ะ
บ้านริมคลอง
เนี่ยบ้านใคร
นี่เป็นหาดเขาเรียก คลองทะเล
คลองทะเลบ้านสวย
ขายอยู่ริมถนน
นี่มันเลยบ้านตาสีมาเนี่ย
ยังครับ นี่มุ่งเลย
วันนี้เราเห็นมีเรืออยู่สองลำนะคะ น่าจะมาชมแมงกะพรุน มาสองคนเหมือนเราเลยค่ะ ลำละสองคน เรือชมแมงกะพรุนนะคะ นักท่องเที่ยวที่ชมแมงกะพรุน ถ้าฝนลงในคือจะไม่เห็นนะคะ เพราะแมงกะพรุนจะอยู่ ใต้พื้นน้ำเลยใต้ข้างล่างเลย เพราะว่าน้ำขุ่น ถ้าน้ำใสก็จะขึ้นมาด้านบน เป็นพื้นที่ของส่วนบุคคล เป็นหาดส่วนตัวนะคะ ก็ทำเป็นจุดชมวิวด้วยสวยมากเลย มีบ้านพักอยู่ด้านใน เขาบอกเจ้าของเป็นด็อกเตอร์ ตอนแรกคิดว่าเป็นโรงแรมไม่ใช่ค่ะ เรากำลังวิ่งเลียบชายฝั่งแล้วนะคะ อันนี้เขาเบาเรือแล้ว น่าจะใกล้ถึงจุดชม
ขึ้นนะ
ค่ะแมงกะพรุนหลากสี
ไม่เยอะ
โอ้ยเยอะอยู่นะเล็กนี่ไง นี่ไงนี่ไง
อย่างนี้ถือว่าไม่เยอะ
เล็กบอกถือว่าไม่เยอะก็คือเยอะสำหรับเราโอ้หลากสีนะคะเนี่ย
คลื่น
เขาบอกว่าถ้าคลื่นแรงอ่ะจะไม่ค่อยมีเขาจะอยู่แบบสงบแต่ว่านี่ก็คือเยอะสำหรับเราเลยโอ้เต็มเลย
สีฟ้าเยอะ
เขาจะอยู่ใต้น้ำอาจจะมองยากหน่อยเนาะถ้าดูในกล้องแต่ในตาเปล่าคือเยอะอยู่ อ๋อ เรือเอียงไปข้างเลยค่ะเพราะว่าโน้มตัวดูฝั่งนี้
อันนี้มันจะอยู่ติดฝั่งเลยอะเนาะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปหน่อย
ว่ามันไม่แรง
ว้าว ไปอยู่ชายหาดเลยนะชายหาดอยู่นี่ อยู่ติดชายหาดเลย ถ้าน้ำสงบสงบอาจจะเยอะกว่านี้ ได้เห็นแล้วค่ะแมงกะพรุนหลากสี
ได้เห็นเลย
ที่มันยังน้อยอ่ะ
ได้เห็นค่ะ
เขาบอกอันนี้คือน้อยเนาะเพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดตก
มันมีคลื่น
วันนั้นขึ้นมามันเป็นก้อนเลยเป็น
ฝนเพิ่งจะหยุดได้สอง
ใช่ใช่ครับ
เหมือนอย่างไข่ปลาเลยแหละ
ใช่ครับ
จริงๆถ้าเยอะมันจะแน่นกว่านี้เนาะ
แน่นกว่านี้ครับ
แน่นลอยมาเป็นก้อนๆเลย
เนี่ยมันต้องรอเงียบนี่จริงๆอ่ะแต่เขาที่นี่เขาต้องอยู่ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนเดิม
อืม
อืม เขาบอกว่าถ้าเกิดคลื่น
แล้วเวลานั่นมันไปไหนมันตายเหรอ
ตายครับ
แสดงว่ามันไม่ได้มาจากต่างประเทศใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่
คือมันอยู่ที่นี่แหละ
นี่แล้วบ้านเราเขาไม่เอานี่แล้วเหรอเดี๋ยวเนี้ยเขาไม่เอา ทำแมงกะพรุนกรอบไปส่งแล้วเหรอ
แล้วทุกปี
ก่อนเขาทำอ่ะ
แมงกะพรุนปลอมเป็นแมงกะพรุนในนี่ครับแมงกะพรุนละช่อง
ทุกปีของเดือน
อ๋ออันนี้ต้องทำเองไปแช่ฟาร์มอย่างเดียว
ก็จะมีประมาณเดือนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแล้วก็มันก็จะตายไป มันไม่เหมือนนกนางนวลเนาะ
เป็นเนี่ย
มาจากไซบีเรียอะไรเงี้ย
เนี่ยเป็น
จะหนีหนาวอันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นแบบ ถึงเดือนเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกอะไรคะเขตพื้นที่ตรงนี้
นี่อันนู้นหาดพลอยแดง
เขา พลอย
อ๋อหาดพลอยแดงที่เราไปกินอาหาร
ใช่ใช่
แสดงว่าเรามาร้านอาหารพลอยแดงเราก็จะเจอ
ในแม่เรือร้านตะสิงห์น่ะเรือร้านนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าเรามากินอาหารหาดพลอยแดงเราก็เจอสิเล็ก
ตรงนี้ก็เป็น
เออก็ตัวเองเดินมาได้ไหมล่ะลงมาไม่ได้ต้องน่ะเอาเรือตะสิงห์อ่ะลอยมา
อ๋อ หน้าหาดจะไม่มีเหรอ
เออ
มีนาหาครับ
ไม่มีอ่ะนอกจากมีเยอะๆมันก็อาจจะไปตายข้างๆมันก็จะเกยตื้นเยอะเหมือน
อ๋อตรงนั้น คือร้านอาหารหาดพลอยแดงที่เห็นเรือเพราะเราเคยมานั่งทานกันแต่เขาบอกว่าถ้าเยอะต้องมาช่วงเช้าถ้าเรามาทานเย็นก็อาจจะไม่เจอก็ได้
อืม เห็นไหมล่ะ
หาดโปร่งใสก็จะมีแต่ถ้าเกิด คลื่นเบาๆคลื่นน้อยๆก็จะเยอะกว่านี้ วันนี้ถือว่ายังมีคลื่นอยู่ ร้านอาหารที่เราเคยทานอยู่ตรงนี้พลอยแดงก็อยู่ไม่ไกลบ้านเล็กเนาะอยู่ใกล้ๆกับท่าเต้น
7 กิโล
7 กิโลห่างกัน7 โลบ้านเล็กก็อยู่ฝั่งโน้น
กิโล 9 กิโลอะไรวะ
เราจะมาชมกันอีกจุดหนึ่ง
เมื่อวันก่อนนี้มากินข้าวน้ำขุ่นมากเลย
ใช่ใช่
แต่น้ำผุดเราจะไม่เห็นเขาจะอยู่ข้างล่าง
ไปไม่รูดวันศุกร์อะนะแบบเนี้ย
นี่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 สี
บอก อัดไปนู่นไง
อ่า
แต่ถ้าเกิดเห็นแน่นๆคือจะสวยมาก
ก็อยากตอนนี้เขาอยากจะลอยเต็มที่เขาแล้วเนี่ย
ที่ ก็อยากจะลอยแล้วนะ
ใช่เขามันมีลมครับ จังหวะมีลม
อ๋อนี่ไงแล้วพอน้ำนิ่งๆแล้วก็จะอยู่เยอะ เนี่ยจะอยู่ที่นี่เยอะ แต่ถือว่ายังไม่แน่นมาก สีฟ้าสวยมากเลย เนี่ยสีฟ้าคือจะสวยมากสีฟ้า
อืมเยอะ
อันนี้สีขาว
ดูนู่นลอยไปนู่น
สีขาว
อืม
ลักษณะนี้เขา อยากจะลอยขึ้นฝั่งตายแล้วเนี่ย
อืม
เขาบอก
ลมมันอัด
โอ้ตรงนี้แน่นเลยค่ะ จะมีสีฟ้าสีขาวสีเทาสีน้ำตาลไม่มีชมพูเนาะ
อืม
มีไหมชมพูไม่เห็นเนาะ ฟ้าเยอะเลยค่ะ
อืม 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 มันลอยไป
เนี่ย เขาบอกว่าอยู่ข้างล่างเหนื่อยแล้วอยากจะอยู่ข้างบนบ้างละ
อืมจะได้กลับไปละเดี๋ยวมาเกิดใหม่ไปนู่น
เนี่ยไปกันเป็นขบวนว้าตรงนี้แน่นเลยค่ะ ตรงนี้แน่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเซลฟี่คู่กัน ตรงนี้แน่นเลย
เป็นปีมันมีปีแรก
เนี่ยพอเราอยู่นิ่งๆนะเขาจะมาเยอะเลย
ไม่งั้นก็ไปดูตรงเขาล้านกันนะเนาะ
เนี่ย
ปีนี้มานี่
ครับ
ใครเป็นคนเห็นก่อนเนี่ย
เยอะมาก
มัน มีมา ก่อนนั้นมันยังไม่เยอะไงแล้ว
อืม
ออกมาทะเลแล้วก็เจอกันก้อนก้อน
นี่คือเยอะมากเลยก็มีเรือลำอื่นเขามาดูเหมือนเรา นะคะก็ดูใกล้ๆแล้วสวย เนี่ย ถ้าดูด้วยตาเปล่านะจะสวยกว่า มัน
ช่วงแรกๆน้ำมันนิ่งอะนะพี่นะ
อ่า
น้ำนิ่งแล้ว
น้ำมันนิ่งรวมเป็นก้อนนั่นน่ะ
เป็นก้อนเป็นแบบไม่เยอะเยอะเลยอ่ะ
สวยเลย
มันธรรมดาน้ำมันเสียนะพี่นะ
เออ
น้ำมันเสียแต่ว่ามันมีเดินมาเนี่ย
เออทำให้ไม่งั้นคนมาไกลไม่ได้ดู
อืม
เฉพาะโซนนี้ ไม่ครับเขาไปเรื่อย แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอตรงไหน ใช่ วิ่งหา
เราวิ่งหาเอานะ
ไปตามคลื่นเมื่อก่อนมันขึ้นตรง ของ
อืม
มาเรื่อยมาเรื่อย
เนี่ยเปิดแสงสุดแล้วยังไม่เห็น
เข้ามาเข้าไปถึงโน่นเขากลับมานี่
หน่อขึ้นแรง ก็เลยไม่เยอะมาก
เช้าเราก็ต้องวิ่งดูก่อนว่าเขาอยู่โซนไหน
เขาจะอยู่ข้างล่าง เขาขึ้นแรงเขาเหนื่อยเหนื่อยโต้คลื่นค่ะ ข้างล่างน้ำจะนิ่งเนาะ บอกคลื่นแรงมันก็เลยโล ยังมีอยู่นะคะ
นี่ ตอนช่วง
กำลังกลับเข้า จุดที่เราขึ้นเรือแล้วค่ะ
ตอนช่วงแรก
และสวนเพื่อจะออกไปชมแมงกะพรุนตลอดทางเลยค่ะ ให้เรือกำลังออก คือรีสอร์ทหาดนกแก้ว ดูเงียบๆ ดูเหมือนไม่มีคนเลยเนาะ เงียบมาก กำลังจะกลับไปที่เราขึ้นเรือแล้วค่ะ ถ้าคนไม่รู้ทางนี่คือวิ่งเลยได้เนาะ ต้องให้เลย
ตรงนั้นเขาก็ลอยอยู่ ดีแบบ จากนั้น
วิ่งกลับเข้าไปที่เราขึ้นเรือแล้วนะคะเขาเรียกบ้านอะไรนะ
กวาง
ทองกวางค่ะบ้านทองกวาง ทะเลอยู่ด้านนี้จ้า กลับไปชุมชนบ้านทองกวางไม่ทองกวาวนะทองกวาง ทะเลภูเขาใกล้กันเลย ตรงนี้เป็นคลอง ที่มันเชื่อมต่อไปทะเลเขาเรียก ตรงนี้จะเป็นน้ำก่อยเนาะ
น้ำเค็ม
เนี่ยน้ำยังเค็มอยู่เหรอ
ไม่ปล่อยหรอก
เขาบอกยังไม่ก่อยน้ำไม่เค็ม
นอกจากฝนตกน้ำมันไหลน้ำจากข้างบนไหลมามันจะเป็นน้ำ
จากภูเขาลงมา อันนี้คือที่ของส่วนตัวว่าที่ เนี่ยเขาอยู่ในเหมือน
ที่แบบนี้แหละของ
มีคนอยู่เหมือนชาวประมงเขาอาศัยอยู่
เหมือนกับเหมือนในรูปอย่างนี้เหมือนกัน เขาก็มา
มาอยู่ริมคลองกัน
ปลูก
มาจับจองกันเนาะ
ก่อนเขาสร้างเขาก็มานั่ง เขาทำอยู่นะบางคนเขาไม่มีกินเขาไม่อยู่เขาก็ทำเรือ
เขาไม่ได้อยู่
ก็
อันนี้คือ
ทำเรือ
บ้านเขาอยู่บนในน้ำเลยเนาะ ในต้นโกงกางต้องทำสะพานเชื่อมเข้าไป แต่น้ำมันก็คงไม่ลึกอะ
ถ้าป้าโตมาป้าโตก็มาหาที่แบบ
บ้านเขาอยู่ ริมคลองกันมันจะเป็นค ของ น้ำทะเลเข้ามา
ข้างในหมู่บ้าน
ชุมชนหมู่บ้าน
เอารถเข้ามาข้างในก็ได้แต่นั้น ต้องเข้ามาเอง เอาพื้นปูนมาอย่างนี้
บ้านนี้มีจุดชมวิวด้วยนะเนี่ย
มา แล้วก็เลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้าย
มีจุดชมวิวด้วยบ้านหลังเนี้ย อันนี้ไปไหนไม่รู้เนาะคลองเนี่ย
แล้วมันวิ่งไปออกนู่นไง
คลองตันนะเนี่ย
นะ
อ่าวทะเล
อ่าวทะเลแค่เป็นอ่าวเข้าไป
ตัน เป็นทางตันด้วย
แก้มลิงแก้มลิง แก้มลิงทะเล
เป็นแก้มลิงเขาบอกเป็นแก้มลิง จะถึงที่ขึ้นแล้วล่ะ โอ้
กล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
กล้วยสุกแล้ว กินได้แล้ว
คลองตรงนี้จะแคบหน่อยเรือสวนจะค่อนข้างลำบาก ถ้ามีเรือสวนต้องจอดคอยกัน เราจะเข้าฝั่งแล้วนะคะ บายหน่อยถึงฝั่งแล้ว เราจะไปถ่ายใกล้ๆ
บอกไอ้เต่าไอ้เต่าเขาว่าเขาเคยเห็นแล้วเขาอยู่ที่คลองสนน่ะมันจะมีเยอะตอนนั้น หลายปีแล้วเป็น10 ปีนะ